ไอ้มังกร
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยเล่นกับรถเยอะเล่นกับรถเยอะ
เล่นกับรถเยอะ
ฟังเรื่อง
ไม่รู้
ข้ามประเทศไม่ได้อะไรเงี้ยหรอ
ไอ้ส่วนข้ามประเทศไม่ได้อะกูพูดไปแล้ว
เฮียอาริสมา
โอเคครับ
ข้ามประเทศไม่ได้แล้วตามกูมาทำที่อะไรกูไม่เข้าใจตอนแรก
กูก็เลยบอกว่าถ้าข้ามประเทศไม่ได้อะ story ไม่ต่อกันอะมึงจะรู้จักดูไว้ได้ไงกูยังไม่เคยตีพวกใครเลยคนจะรู้จักดูไว้ได้ไง
ตลกว่ะไอ้สัส
ใจเย็นพี่
กูเลยบอกว่าส่วนนั้นมันคนละส่วนมันคนละส่วนกันไม่เกี่ยว แต่ส่วนที่เราบอกอย่างที่บอกเรามาเพื่อจัดการแค่เฮซ่งแต่ข่าวที่ก็มาบอกเองแล้วเขาก็เป็นคนพูดเองเขาเกี่ยว หรือเขาจะบอกเขาไม่เกี่ยวก็ไม่รู้
เฮซ่งเนี่ยมันเอาไว้ที่หลังได้ ต้องไปสืบต้องไปคุยเยอะแต่ตอนนี้กูจะเอาอีเหี้ยหูคุกกี้ก่อนนะ
ใช่ก็เขาบอกว่าถ้าผมเกี่ยวแล้วจะทำไมนอนอ่ะ
โอ้แต่ผมได้ยินเขาปากดีมากนะ
ไอ้หัวขนมครกนะปากมันอย่างลั่น
ก็เกี่ยวแล้วทำไมอ่ะนอน
ไม่แต่เขาเคยเลยอาจจะ feel เหมือนกันว่าแบบเราตีเขาทำไมเขาไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมั้งกูไม่รู้
เขาเดือดเหรอ
เราเก็บเศษก่อน
ไม่รู้ว่า
พูดมา
ไม่เกี่ยวเราพูดทำไมอ่ะไม่เกี่ยวเราพูดทำไม
เกี่ยวก็พูดไม่เกี่ยวดิจะพูดทำไมว่าอ๋อเท่สุด
เอาเลยไหมเฮีย
ปากแม่งโคตร
ก็น้องเป็นของน้องแบบเนี้ย
เออนอนน่ะแล้วเราจะพูดทำไมนอนไม่เกี่ยวอ่ะนอนก็พูดว่านอนไม่ได้ทำดิ
ก็บอกแล้วว่าร้องดังๆคนที่โดนคนตอนที่เราไม่อยู่เขาก็พูดอยู่ว่าร้องดัง
ๆเดี๋ยวลูก
มันไม่รู้จัก original
original มาแล้วไงเดี๋ยวมัดขยับปากไม่หยุดด้วยงานเนี้ย
เฮ้ยใจ
กูบอกให้
ตั้งแต่มันพูดกับเราที่กลาดก็ไม่เห็นมันโผล่หัวเลย
แต่พูดถึงเฮียโทนี่ไม่ใช่สไตล์นี้ไม่ใช่เหรอ
อย่าบัฟสิครับนอนอย่าบัฟ
เขาฆ่าคนไปคนหนึ่งผมจัดการให้ได้ไหมได้อยู่แล้ว
น่าจะเคลียร์กันน่าจะรวมคุยกันอยู่ที่
นอนปากหวอเลยนะไอหัวแสกกลางไอหัวส้ม
น่าจะคุยกันอยู่ที่โรงพยาบาลน่าจะคุยกับพวกเฮียส้งอยู่
หิวแฟนต้าขึ้นมาเลย
ไม่คุยจนเพื่อนไปเกิดอ่ะค่อยไปคุยกับมันก็ได้ถ้ามันชอบจีนหน้าโรงพยาบาลแล้วก็
เดี๋ยวเราจะแล้วนะ
ปากหวอดิโดนเบสบอลแหละ
แม่งเอ้ยยังเหล่าอยากโดนเหล่า
ไอหัวแฟนต้า
แต่ตอนที่อยู่ข้างในร้านตัดผมกูโดนเบสบอล2ทีหน้าเสียเลยเกือบหมดหลอด
ใครวะน่ะ
ใช่เหรอ
เออ
แต่เมื่อกี้ผมให้เขาทีเดียวเลยนะ
ใช่หัวคุกกี้ป่ะ
เออ
ไม่ครับไม่ครับอันนี้รัชดาครับอันนี้รัชดา
อ๋อรัชดา
พี่ได้แทงเขาไปทีหนึ่งไหมพี่
อันหนึ่งรัชดาถ้าไม่ปลอดภัยเอาขึ้นรถมาคุยก็ได้ครับ
พี่ให้เขาพี่แทงเขาไปทีหนึ่งปะ
ให้รัชดาขึ้นอยู่บนรถมาคุยก็ได้ครับจะได้สบายใจ
ผมเห็นใครแบบจ้วงชึกชักชึกชัก
ไม่มี
ใช่อ่ะเขาโดนทีเดียวล่วงเลยเหรอแม่
พวก
คนหลังสุดเหมือนพี่พาโบปะ
ใช่ใช่
รัชดาที่เฮียชอบไปเที่ยวอ่ะ
คนละรัชดากัน
อ๋อ
แต่เที่ยวเหมือนกัน
อุปาก
ไอ้เหี้ยกระจอกแล้วบอกเจ๋งไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เข้าไปคุยเขาเลยเหรอ
ก็นอนๆชอบคุยที่กาลาดอ่ะให้ทำไงอ่ะ
ได้ครับ ทิ้งไว้อะครับ ผมทิ้งคนเอาไม่ได้เลยครับ
ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ตีพวกคุณตอนตีเผลอแน่นอนคุณสบายใจได้ครับ
ครับผม
ครับผมมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
ได้ครับว่าไงครับ
มีอะไรกับพวกเฮียส้มอะครับ
ฟังไปวางไว้นู่นก่อน
หมายถึงพวกผมเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ้ยนี่รัชดานี่ชื่ออะไรนะครับ
เฮ้ยไอ้หมง
เฮ้ยคุณหมงนี่
เอาหมงเหรอ
มองไงครับ
อ๋อโอเค คืออย่างนี้ครับ หมงคือเฮียส้งเนี่ย
คุณหมงนี่นะ
เขามาฆ่าคนของผมไปคนหนึ่งเลยฮะ
ผมก็เหมือนกันครับ เหมือนกับไม่ได้ฆ่าครับ มายุ่งกับแก๊งผมเหมือนกันครับ
อ๋อพวกเฮียส้งก็ตีพวกหมงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาป๊อปเอง
ก็เลยว่าจะมาถาม
อ๋อ
ก็เลยว่าจะมาถามพวกดูไว้ว่าจะเอาก่อนหรือว่าให้หรือให้พวกผมเอาก่อน
เราจะเอาสีแดงก่อนนี่
ผมขอก่อน
เอางี้
ให้เขาสีดำไปก่อน
ให้เขารอดู ถ้าสมมติผมเอาสีแดงอยู่แล้วสีดำมาแจมคุณเอาสีดำเลยครับ
ได้ครับผม
เป็นอย่างนี้แล้วกันครับหมงเป็นเราร่วมมือกันเฉพาะกิจแล้วกันหมงจัดการส่วนของเฮียส้งไป
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอหมงตีเบื่อเมื่อไหร่หมงโยนมาให้ผมเดี๋ยวผมเคลียร์สีแดงให้จบ
แล้วเดี๋ยวถ้าสีแดงเบื่อเมื่อไหร่ก็โยนมาให้ผมได้เหมือนกันนะผมก็มี
ได้เลยจัดไปหมง
ง่าย
ไอ้หน่วยปะเนี่ยไอ้หน่วยปะเนี่ย
แล้วสรุปจะให้เป็นผมของผมหรือเป็นของหมงครับ
ไม่น่าใช่
อะไรนะอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรครับ
งั้นไม่มีอะไรแล้วพวกผมกลับละ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับไว้เจอขับรถดีๆนะครับ
คนนี้เหมือนไอ้หน่วยมากเลย
มีคนเอารถผมไปแล้วอ่ะ
มาแล้วมั้งสุดดำอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกเพื่อนรวมเรเบลดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแก๊งดำมันมาก็เดี๋ยวรอเล่นไปเลย
นะครับ เราไปรอรอบนอกดีกว่า
รอเลย
เอารอบนอกดีกว่าเรียกเพื่อนมารวม
ตูทั้งเมือง
แม่งไอ้หมงแต่งตัวมากูรู้ว่าพี่หมีไอ้เหี้ย
เออเขาขึ้นเยอะจังวะเขามันขึ้นเยอะจังวะ
มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้ว
เออนึกว่าพี่หมี
มันไว้แต่มันได้หนีไอ้เหี้ยเนี่ยรู้มาก
ความสนุกในเรื่องที่แล้ว
เฮ้ยขอบคุณมี่นะครับคุณนะครับผมคุณปูนซูพีมนะครับผมขอบคุณนะครับแจ็คฟอร์เดชั่นรักแบงค์น้อยรักแบงค์น้อยของมันมา
ไม่เราต้องบอกแก๊งเหลืองไว้นี่ว่าสมมติว่าแก๊งดำเข้าแก๊งเดียวก็หยุดไว้ก่อน พี่ต้องพูดเราต้องไปคุยต้องไปคุยต้องไปคุยให้มังกรไปคุยอะ
ใช่แล้วสบายดี
แก๊งเหลือง
มีอะไรปะ
แก๊งเหลืองครับพอดีผมขอคุยด้วยนิดนึงได้ไหมครับเดี๋ยวคุยรวมๆแล้วก็ได้ครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับคือรัชดาเขามาคุยกับพวกผมไว้
ว่า
ว่าพอดีพวกเฮียส้งเนี่ยเขาขอได้ไหมผมก็เลยโอเคก็เลยเป็นว่าถ้าสมมติว่าเฮียส้งมากับสีแดงเนี่ยเดี๋ยวพวกผมจะลุยกันก่อนทั้งแก๊งผมแล้วก็รัชดาจะลุยกันคือผมจะเป็นคนจัดการสีแดงส่วนพวกเฮียส้งเนี่ยรัชดาเขาขอ เพราะเขาเป็นโจทย์กันไว้อยู่
เขาจะตีกันทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ระวังเขาแว้งกัดนะคะ
เขาแว้งกลับนะคะ
รัชดา
รัชดา
รัชดาไว้ใจไม่ได้นะครับ
ก็รอดูกันครับผมว่า
ก็รอดูกันสีเหลือง
รอดู
เอางี้แล้วกันถ้า
มันน่าไหวหลังหลอกนะ
โอเคครับงั้นตามนั้นถ้าสีเหลืองรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆอ่ะหรือว่าเห็นว่าเฮ้ยไอ้พวกนั้นมันตีผมสีเหลือง
เราจัดเลยนะ
ใช่ครับ
โอเค
มันยังด่า
โอเค
เดี๋ยวผมจะร้องดังๆเลยเฮีย
โอเคได้ครับฝากด้วยนะครับ
ขอร้องดังๆนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
กดทั้ง R กดทั้ง N นะตอนนี้
พี่เฉิน
เขาบอกเขาโนหนึ่ง
ผมรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ที่แก๊งเฮียส้มก็คุยกับแก๊งรัชดาแล้ว
ได้เชื่อได้เชื่อไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ที่เราเข้าไปคุย
ใช่ใช่ใช่พี่เห็นแล้ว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  แต่อย่างที่บอกว่าถ้าจะ3-2อ่ะมันก็ต้องสู้สุดตัว
มาแล้วเมื่อกี้ขับวนมาข้างหน้า
เดี๋ยวไม่ต้องกลัว อันนี้ไม่ได้ยินผมถุยน้ำลายใส่หูไปแล้ว
โอเคเยี่ยมน้อง
หูอื้อไปแล้ว
โอ้ย
ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินแล้ว ล้างยากด้วยมึงสบายเลย
เอาเสลดเข้าคอมาดิมึงถือเสลดเข้าคอมันอ่ะ
เมื่อกี้เสื้อแดงมานะครับ เมื่อกี้เสื้อแดงมา
โอเคครับ
โอเคไอเรื่องไปที่เรื่องไปไว้ส่งเขาโดนเผาได้ปะ
พี่เฮอนี่เอาซะขมเชียร์เมื่อกี้
ถ้าทีไอ้บุญเรื่องมันถือเสลดเข้าไปไม่เกี่ยวกัน
โอ้โห
เขาน่าจะจัดทัพอยู่ข้างนอกก็เปล่า
นี่แหละพี่
จะสู้ตรงนี้หรือจะขึ้นรถแล้วรอสู้ทีเดียวแล้วแต่ได้หมด
ขอลานกว้างพี่
มึงจะล่อออกไปก่อนก็ได้แล้วค่อยวนกลับมาอย่างที่พี่บอกว่าที่รวมแรกคือลานสเก็ต
ก็ดูกันก็ดูกันไงว่า
ที่ พี่กะล่อไปลานสเก็ตก่อนแล้วค่อยวนกลับมา
ไง
ถ้าแยกเมื่อไหร่ลงตีทันที
จะมากี่แก๊งก็ต้องดู
พี่ว่าเราไม่รู้จำนวน
ถ้าสมมติเขามีแก๊งเดียวอ่ะ
ถ้าเราปล่อยสองคนนี้
ถ้ามาแก๊งเดียวเราหวดเลยเพราะผมไม่อยากให้สองคนนี้รอด
ไม่เข้าใจไหมคือหมายถึงว่าในความหมายของพี่คือเราปล่อยถอยออกไปก่อนใช่ไหมเสร็จปุ๊บอ่ะมันเผื่อมันตามหรืออะไรเราค่อยสวนเข้ามาแล้วเอามันเลยเข้าใจคำนี้ป่ะอย่างน้อยมันต้องมีพวกแบบว่าหลงมั่วอยู่แล้ว
นี้ไปตอนไหนไง
พี่ว่าอย่าง
ไรเดียวมันก็เอาไปเลยอ่ะผมว่าถ้าสมมติเข้ามาเราออกมันเอาไปเลย
อ่ะงั้นถ้าเราก็สู้ไปตรงนี้เลย
เอาแม่งหายไปเลย
มันก็สู้เลยมึงตั้งรถเลย
สร้างบทเรียนให้เขาหน่อย
ไม่สนใจที่อะไรแล้ว
มึงก็ตั้งรถเลย
กระเป๋า
ไอ้ดำไปถ่ายรูปแล้วมาแล้วเหรอวะนี่เรเบลครับที่นี่เรเบลครับ
ตอนเฮียนั่นเป็นไอ้สองตัวเฮียนั่นน่ะ
แป๊บนึงขอดูแป๊บนึงมายังมาแล้วเหรอ
มึงดู
ดำมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
มันมากันแล้วไอ้สัตว์มันมากันแล้ว
ไอ้เฮียดำไม่เหลือครึ่งหลอด
กูครึ่งหลอดแป๊บนึงไอ้ตัวนี้ไปชวนกูเรียกหมอก่อนไม่เป็นไร
ไอ้มังกร
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยเล่นกับรถเยอะเล่นกับรถเยอะ
เล่นกับรถเยอะเล่นกับรถเยอะ
โทษ
จากเป้ามันเอ็นนะ
หมดว่ะ เอ้ยเอ้ยมานี่มาไปรุ่น
อุ้ยโทษ
อ้าวพูดผมนัดเอ็นเมื่อกี้พูดดิสรุปพูดไหมพูดไม่พูด
มาเดสัตว์ให้3
สวย ไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟอย่าไปบัฟ กูขี้เกียจดราม่ากูรำคาญ เอาเพื่อนเราไปเลยไหมพี่
เอาไปดิ
อย่าไปบัฟเขากูรำคาญดราม่าเข้าใจปะ
ไม่ได้บัฟเลยครับไม่ได้พูดอะไรเลยครับพี่
กับแตกโดนแทงดีเลย
ผมว่าน่าจะแพ้ครับ ดูจากคำนวณแล้วผมว่าเราแพ้จริง เยอะตัดโคตรเยอะ เกิน5หรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจแต่เยอะมาก มาก เยอะมากครับ แบบนี้มัน อ้าวเฮีย
เล่นหน่อยครับเล่นหน่อย เอา
ตามหมอ
อย่างมันเลยสัตว์
มา เอ้ยไป
อุ้มไม่ได้
ไปเลย
อย่างมันอะ ใช่เขาต้องมีแต่ผมมียังไม่ถึง10 คนเลย <laughs> ผมยังมีไม่ถึง10 คนเลย เนี่ยครับเรามี9เรามี9เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ และเฮียดำเลือดครึ่งหลอดด้วยเลยยำเอ้ย แม่เสือกพอดีเลยจังหวะ ดีครับดี แบบนี้แหละ มันจะสนุกถึงขีดสุดผมบอกให้ เดี๋ยวได้ชิบหายผมชกแม่งไม่หล่น
โอ้ยโอ้โห
เดี๋ยว
ได้ไหนครับ เอาสะพาย
ผมไม่ได้ชน
ขอเชิญหน่อยครับหมอ
น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วมั้งครับเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าจำนวนน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วเขาได้เหลือประมาณ2-3 คนปะ ไม่น่าเหลือไม่น่าเหลือเกินกว่านั้นแล้วปะ รู้สึกว่าน่าจะเหลืออีกไม่เยอะแล้วครับเมื่อกี้ผมเห็นแบบว่าเมื่อกี้ผมโดนลุมเมื่อกี้ก็4-1แล้วอะเฮียอย่างเยอะเลยสัตว์ เยอะเฮีย
อยู่ให้เขาเด้งนะ
อันนี้หมออะไรครับเนี่ย
ออกห่างก่อนนะคะ ออกห่างก่อน
อ๋อครับผม
อ๋อเหลือ3-4 คน
เขาบอกให้เขาเด้ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
วางเลยครับวางกดค่ายเลยครับ
เล่นที่กว้างเหรอผมว่าเล่นที่กว้างโอกาสเราแพ้เยอะครับเพราะว่าเราคนน้อยกว่าครับมันจะเสียเปรียบมากๆถ้าเล่นที่กว้างยังไงก็แพ้ครับเพราะว่าเราคนน้อยอ่ะด้วยความที่ว่าพอคนน้อยเวลามันปะทะกันอ่ะมัน
รบกวนเข้าไปนอนพักก่อนนะคะ
โอเคครับ คนน้อยเล่นที่กว้างสู้ไม่ได้ครับ มันไม่ได้จำนวนเท่าอ่ะแล้วอย่าลืมว่าไม้เบสบอลมันถูก OP power มาด้วยมันตี3ทีสลบอ่ะผมจำนวนน้อยกว่าผมถ้าสู้เข้าไปถ้าไปสู้ที่กว้างแพ้แน่นอน 100% ครับยังไงก็แพ้ครับ จริงๆ ดูให้สนุกนะครับดูให้สนุกนะครับอย่างที่ผมบอกว่าใครจะ OC ไม่เป็นไรครับผมเล่นแค่ IC อยากให้คนดูให้สนุกที่สุดเท่านั้นเองนะครับตาม story ในเกมเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมบอก นะครับดูช่องผมไม่ต้องคิดมากเด้ออยากให้ดู
เหมือนเมื่อกี้เราเหมือนจะคิดได้นะ